ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
กระดาษขาวๆที่เห็นอยู่นี้ต้องผ่านกระบวนการฟอกเยื่อกระดาษที่ต้องใช้สารเคมี ใช้พลังงานสูง และยังเป็นการเพิ่มต้นทุนให้แก่ผู้ผลิตอีกด้วยครับ แต่ทราบหรือไม่ว่า ปลวกช่วยคุณได้
ใช่แล้วล่ะครับ ก็ด้วย ENZbleach เอนไซม์ทนด่างที่สกัดได้จากแบคทีเรียในลำไส้ปลวกสำหรับฟอกเยื่อกระดาษที่พัฒนาขึ้นโดยทีมนักวิจัย ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีเอนไซม์ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ BIOTEC และยังได้รับการคัดเลือกเป็น1ใน 5 ผลงานเด่น ในงาน NSTDA Investor Day ประจำปี 2554 อีกด้วยครับ
อุตสาหกรรมเยื่อและกระดาษเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ในประเทศไทยนะคะแล้วกระบวนการฟอกเยื่อกระดาษในปัจจุบันเนี่ยก็ใช้สารเคมีเป็นจำนวนมากนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงอยากหาเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่สามารถไปช่วยในการลดปริมาณการใช้สารเคมีในกระบวนการฟอกเยื่อได้ ปกติแล้วเวลาเราทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะคะเราก็จะไม่รู้ว่าบริษัทเอกชน หรือว่าผู้ลงทุนเนี่ยสนใจหรือว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะคะ ข้อดีของงาน NSTDA Investor Day เนี่ยนะคะจะทำให้เราสามารถที่จะรู้ถึงเป้าหมายของนักลงทุนได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปตอบโจทย์ในงานวิจัยของเรานะคะ รวมทั้งสามารถที่จะไปตอบโจทย์ในภาคอุตสาหกรรมได้ด้วยค่ะ
ENZbleach สามารถทำงานได้ภายใต้สภาวะ pH ที่มีความเป็นด่างสูง จึงใช้ในกระบวนการฟอกเยื่อกระดาษได้นะครับ โดยไม่ต้องปรับค่าความเป็นกรดด่างของเยื่อครับ และจากผลการทดสอบประสิทธิภาพกับเยื่อยูคาลิปตัสในห้องปฏิบัติการ ก็พบว่าสามารถลดปริมาณสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการฟอกเยื่อได้ แต่ไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงของเยื่อ ความขาวสว่างของเยื่อก็เท่าเดิม หรือมากกว่าเยื่อที่ไม่ได้ผ่านการฟอกด้วย ENZbleach ครับ
เราทำการย้ายยีนที่ทำการกำหนดการสร้างเอนไซม์ตัวนี้นะคะจากแบคทีเรียในลำไส้ปลวกเนี่ยมาอยู่ที่แบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถเจริญได้ดีในห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็สามารถผลิตเอนไซม์ได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเลี้ยงเซลล์นั้นเนี่ยในเวลาเพียง 1-2 วันเท่านั้นค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะได้เอนไซม์ออกมาใช้ในกระบวนการฟอกเยื่อกระดาษค่ะเอนไซม์ของเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการลดต้นทุนการผลิตในโรงงานฟอกเยื่อกระดาษได้ด้วยค่ะสำหรับเทคโนโลยีนี้นะคะเราต้องการที่จะถ่ายทอดให้กับโรงงานฟอกเยื่อกระดาษนะคะที่จะนำเอาเอนไซม์ของเราเนี่ยไปใช้ในโรงงานหรือแม้กระทั่งผู้ที่สนใจจะจัดตั้งระบบการผลิตเอนไซม์ตัวนี้นะคะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีเลยค่ะ
ผลงานวิจัยนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอจดสิทธิบัตร หากผู้ประกอบการท่านใดสนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BIOTEC นะครับ สวทช กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย